หกมื้อบ่มีโรงพยาบาลบ่มีป่วยติดต่อ
ก็ตะลิโตนอีหลีเด้อเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันช่วงช่วงเฮาไปปรึกษาเว้ยมันกระดันมันสิโดดตึกตายกันนั่นตายเด้เฮา
จอดข้างๆหม้องเก่าเนาะ
แม่น มื้อนั้น สอยดากเขาไปคือเก่าล่ะ โอเค บอกกันลงมาเลย ครับ